ฮักเคี้ยงฮักเจียงใหม่ ความสุขที่ยั่งยืนเพื่อคนเชียงใหม่
คือเรื่องปัญหาไอ้ขยะเนี่ยซึ่งตอนนี้เราก็ได้รับ
ครับ ครับ มีปัญหาไหม
ผลกระทบแล้วก็
อืม
การจัดการ มันก็ไม่ได้มาตรฐานนะทุกวันนี้เราอยู่นี่เราก็พยายามสมัยก่อนนี่
ครับ
เรามีปัญหามากเลย
อืม
คือการที่เทศบาลเอาถังขยะมาตั้งให้ชุมชนเนี่ย
อ๋อครับ
แล้วเราจะมีปัญหาเรื่องขยะนอกพื้นที่
อ่าเหมือนกันทุกที่เลย
ครับเขาจะกลางคืนเขาจะเอาใส่รถมาเลย เราก็มา
ครับ
เช็คดูทำดูเอ๊ะ
อ่า
ขยะชาวบ้านเรามันไม่น่าถึงขนาดนี้อะไรเงี้ยเนาะ
ครับ
ก็เลย ก็เลยประชุมคณะกรรมการก็เลยเลิก
ครับ
เก็บถัง
อ๋อครับ
ประชาสัมพันธ์ขอชาวบ้านช่วยกัน วางหน้าบ้านใครหน้าบ้านมัน
แต่ต้องใส่ถุงดำ
ใส่ถุงดำครับ
มัดให้มิดชิดใช่ไหมครับ
แล้วก็
อืม
ขยะแห้งกิ่งไม้ใบแห้งอะไรเงี้ยนะ
ครับ
ก่อนก็มีปัญหามันมันไม่มีการจัดการแบ่งแยกกันเนาะ
ครับ
ตอนหลังเราก็ไปเสนอในที่ประชุม
อืม
ว่าน่าจะมีการแบ่งแยกการเก็บขยะ
อ่าอ่าครับเห็นด้วย
แล้วเราจะได้ให้ชาวบ้านเข้ามาทิ้งเป็นเวลาเป็นอะไรเงี้ย
ครับครับ
ปัญหามันทุกวันนี่คือมันไม่มีที่ทิ้งเนาะ
คือตอนนี้เทศบาลไม่มาเก็บเลยเหรอครับ
มัน บางครั้งก็มามามาเป็นบางครั้งบางครั้ง
อ๋อ
เราก็ต้องโทรตามอะไรเงี้ยมันไม่ไม่ค่อยมาตรฐานอ่าเรามีอสมเนาะในชุมชน
อ๋อ เพราะ อืม ครับ
เรามีคณะกรรมการ
ครับ
เทศบาลเนี่ยตามหลักเนี่ย น่าจะส่งเสริมให้ชุมชนไหนที่มี มีศักยภาพในเรื่องของการจัดการเรื่อง
อืม ครับ
การ คัดแยกขยะเนี่ย
ครับครับ
ขยะเราก็คัดแยกได้ตั้งสามอย่างเนาะ
ครับ
รีไซเคิลขยะเปียกขยะ
ครับ ครับ
กิ่งไม้ใบแห้งเนี่ย
ครับ
ถ้าพูดถึงกิ่งไม้ใบแห้งชุมชนไหนที่มีศักยภาพก็จัดหา อุปกรณ์เช่นเครื่องโม่เครื่องอะไรเงี้ยนะ
อ่าอ่า ครับ
แล้วก็เทศบาลก็ลงมาให้ความรู้
ครับ
เสร็จเรียบร้อยก็ต้องจัดซื้อของ ชุมชนไปกลับไป
ครับ
ใส่ต้นไม้หรืออะไรก็แล้วแต่เนาะจะเป็นปุ๋ยเป็นซึ่งมันก็จะทำให้ชุมชน
ครับ
เขามีรายได้เขามีอาชีพเขาเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องดูแลชุมชนเขาด้วยเงี้ย
ครับ ครับ
มันก็จะดูดีขึ้น
อ่าฮะแล้วแล้วเรามีพื้นที่เหรอครับถ้าเราจะทำตรงนั้นมีพื้นที่ไหมครับ
ส่วนหนึ่ง ก็พื้นที่เราอย่างน้อยชุมชนเราก็มีเนาะ
อ่า
เราก็ใช้ที่ชุมชนแล้วก็ที่โรงเรียน
อ่า
ที่วัดอะไรเนี่ยเราขอได้
ครับ อ๋อดีดีครับ
ถ้าเราจะทำนะครับ
ดีครับ
ถ้าเรามีโครงการนี้ให้เข้านะอย่างน้อยมันก็จะได้เอื้อกัน
ครับ
หนึ่งการมีการคัดแยกขยะในครัวเรือนเนี่ยแต่ละคนแล้วก็ ทุกวันนี้ให้เขาแยกแยกไปไหนอ่ะ
อืม ก็รวมกันอยู่ดีใช่ไหม
แยกก็เอามาทิ้งเอาทิ้งอย่างมัน
แยกก็มาทิ้งรวมกันอยู่ดี
ครับ
อยู่ดี
ดีเลยครับ
โรคขยะมาก็เอามาโยน
ครับ
วันนี้อยู่ดีอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
จริงๆโครงการผมก็เน้นเรื่องการส่งเสริมแยกเศษอาหารแยกขยะเปียกก็จริงๆ
ครับ
ก็อยากได้ที่ที่ชุมชนอย่างเงี้ยแหละครับว่าถ้าสมมติพี่อ้นประสานหาพื้นที่ส่วนกลางได้
อืม ครับ
เรามีอุปกรณ์เรามีมาช่วยสอนได้อะไรเงี้ย
อืม
ครับ
อย่างทุกวันนี้ผมทำโครงการชุมชนสีเขียวเนาะ
ครับครับ
เพิ่งทำกับไอ้สสสเนี่ย
อ่าครับ
นะครับได้งบประมาณมาแสนกว่าบาทตอนนี้ผมกำลังรณรงค์
อ๋อทำอะไรบ้างครับ ครับ
จะให้ชาวบ้าน ปลูกผัก
อ๋อ
พืชผักที่เป็น ที่ทานได้เนาะก็กำลังกำลังดำเนินการกันได้สองสามกิจกรรมละ
อย่างนี้ก็ประจวบเหมาะกับ ถ้าเราทำปุ๋ยได้เงี้ยเราก็เอามาใช้กับโครงการผักได้เลยเนาะครับ
ครับ ก็เนี่ยตัวเนี้ยค่ะเราว่าเราก็จะเอามาบูรณาการกันเนาะ
ครับครับ
ถ้าเราทำปุ๋ยเองได้อะไรได้อีกหน่อยเราก็เอาให้ชาวบ้านแจกให้ชาวบ้านเนี่ย
ครับ อืม อ่าใช้ที่ตรงไหนอะครับ
ครับก็ตอนนี้เราตอนนี้เราใช้ว่า อ่า เราก็จะไปขอที่โรงเรียนกับในวัดนะครับเพราะมันพอมีพื้นที่ด้านหลังอยู่
อือฮึ อ๋อ
พอไปคุยทางผอ.เขาก็โอเคอยู่เพราะว่าเขาก็จะส่งเสริมให้ชุมชนมีส่วนร่วมก็จะได้เอาไป
อืม
ให้เด็กมามีส่วนร่วมด้วย
ครับครับ
ในการที่จะ ทำใหม่ พื้นที่สีเขียวเนี่ยก็ก็จะปลูกฝังทั้งในชุมชนและโรงเรียนอะไรเงี้ยให้เด็กเด็กมีกิจกรรม
ดีเลยครับ ครับครับ ได้ครับผมผมมีงบส่วนหนึ่งครับเดี๋ยวมาช่วยด้วยแล้วเดี๋ยวมาให้ความรู้ด้วยครับ
ครับ อ๋อครับ ครับได้ได้
จะได้ช่วยกัน